น้ำมองมันเสียก็ต้องขัดลงไปค่ะเพราะว่า บ่ใส่มันสิ ดินมันสิเละเขาต้องซอย นี่ค่ะนี่สิค่ะ เนี่ยเขาต้องขัดลงมา กลางห่มที่เดี๋ยวนี้น้ำมองมันเสียก็ต้องขัดลงไปค่ะเพราะว่า บ่ใส่มันสิ ดินมันสิเละเขาต้องซอย นี่ค่ะนี่สิค่ะ เนี่ยเขาต้องขัดลงมามูสวมพวกนี่ไง อีกหนึ่งช่อที่เราจะเห็น นี่ค่ะ สวยบานหน้าป้าหักไหมค่ะนี่ เห็นยังไหลไปไหนตรงปล่อยให้เขาค่อยๆไหลไปเอา ต่อหักต้น ลำชา หลายเมตรเด้อค่ะนี่ กับปลา กับปลาเข็งหน่อยจะขึ้นมาดีดีเดี๋ยวจักหน่อยเด้อค่ะจักหน่อยสิออกมาจอบ ทายให้เบิ่ง จะพากันขึ้นมาดี ตรงนี้จะเป็น น้ำ มองต่างๆมันจะไหลมาร่วมกันเนาะค่ะมันจะลงไปสระ บัดนี้มันจะเป็นหมองที่ปลา ปลาคอนะคะประมาณสองสามเมตรนะหากินเขาหากินไกลอยู่ เพราะฉะนั้นปลูกไกลบ้านบ่ได้ บ้านพังหมดละค่ะ ก็เลยปลูกก็เลย ฝนบ่ตกก็แห้งแห้งสงสารต้นไม้ อันนี้คือฝนตกดี น้ำทาอุดม อันนี้ก็ค่ะ อยากให้เขาเป็นร่มให้เราได้อยู่อาศัยค่ะ อ่าโอเค โอเคเนาะค่ะโอ้นี่ กล้วยไม้เราก็ออก ตรงนี้จะเป็น น้ำ มองต่างๆมันจะไหลมาร่วมกันเนาะค่ะมันจะลงไปสระ บัดนี้มันจะเป็นหมองที่ปลา ปลาคอนะคะอืม อืม กั้งห่มมาอยากให้เพื่อนเห็น ก็ฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคันฝนไม่ตกก็เป็นอีกแบบนึง น้ำมองมันเสียก็ต้องขัดลงไปค่ะเพราะว่า บ่ใส่มันสิ ดินมันสิเละเขาต้องซอย นี่ค่ะนี่สิค่ะ เนี่ยเขาต้องขัดลงมา หนึ่งช่อ ช่อที่สองอยู่ไหนเมื่อกี้นี่เห็นอยู่นี่เด้ ต้นจำปีแขะค่ะนะ ใหญ่มาจากบ้านใหญ่แล้วค่ะมาไว้นี่ ที่ฝุ่นมันก็สูงถ่วม ย่างกลับไปก่อนค่ะ กลับไปที่บ้านนู่นกลับไปที่หลังคาพุ่นละ อยากให้เขาเป็นร่มให้เราได้อยู่อาศัยค่ะ อ่าโอเค โอเคเนาะค่ะโอ้นี่ กล้วยไม้เราก็ออก กั้งห่มมาอยากให้เพื่อนเห็น ก็ฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคันฝนไม่ตกก็เป็นอีกแบบนี้หักไหมค่ะนี่ เฮ็ดยังไหลไปได้ต้องปล่อยให้เขาค่อยๆไหลไปเอา พอหักต้น ลำชา หลายเมตรเด้อค่ะนี่ เพราะว่าอยากให้มันอยากให้เขาใหญ่ไม่ใช่อยากกินมันหน่อยมือเด้อ อยากให้เขาเป็นร่มให้เราได้อยู่อาศัยค่ะ อ่าโอเค โอเคเนาะค่ะโอ้นี่ กล้วยไม้เราก็ออกมูสวมพวกนี่ไง อีกหนึ่งช่อที่เราจะเห็น นี่ค่ะ สวยบานหน้า จะกินมองได้ค่ะน้อยไรก็ได้ ให้ง่ายๆ ตอนนี้ก็มาคัดน้ำมองต่างๆให้ไหลลง เพราะว่าอยากให้มันอยากให้เขาใหญ่ไม่ใช่อยากกินมันหน่อยมือเด้อ กับปลา กับปลาเข็งหน่อยจะขึ้นมาดีดีเดี๋ยวจักหน่อยเด้อค่ะจักหน่อยสิออกมาจอบ ทายให้เบิ่ง จะพากันขึ้นมาดีหนึ่งช่อ ช่อที่สองอยู่ไหนเมื่อกี้นี่เห็นอยู่นี่เด้ ต้นจำปีแขะค่ะนะ ใหญ่มาจากบ้านใหญ่แล้วค่ะมาไว้นี่ ที่บุญมันก็สูงถ่วม เพราะว่าอยากให้มันอยากให้เขาใหญ่ไม่ใช่อยากกินมันหน่อยมือเด้อ ย่างกลับไปก่อนค่ะ กลับไปที่บ้านนู่นกลับไปที่หลังคาพุ่นละ อ่ะ สายยางอาจประมาณสองสามเมตรนะหากินเขาหากินไกลอยู่ เพราะฉะนั้นปลูกไกลบ้านบ่ได้ บ้านพังหมดละค่ะ ก็เลยปลูกก็เลยประมาณสองสามเมตรนะหากินเขาหากินไกลอยู่ เพราะฉะนั้นปลูกไกลบ้านบ่ได้ บ้านพังหมดละค่ะ ก็เลยปลูกก็เลย ย่างกลับไปก่อนค่ะ กลับไปที่บ้านนู่นกลับไปที่หลังคาพุ่นละ กลางห่มที่เดี๋ยวนี้ ตรงนี้จะเป็น น้ำ มองต่างๆมันจะไหลมาร่วมกันเนาะค่ะมันจะลงไปสระ บัดนี้มันจะเป็นหมองที่ปลา ปลาคอนะคะ ย่างกลับไปก่อนค่ะ กลับไปที่บ้านนู่นกลับไปที่หลังคาพุ่นละ กลางห่มที่เดี๋ยวนี้ หายทั่วน้ำขึ้นมาแล้วบัดนี้ บัดนี้พ่อน้ำลดลงไปว่าใดบัดนี้ติด ต้องมาซอยจับให้ลงไป กั้งห่มมาอยากให้เพื่อนเห็น ก็ฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคันฝนไม่ตกก็เป็นอีกแบบนึง น้ำมองมันเสียก็ต้องขัดลงไปค่ะเพราะว่า บ่ใส่มันสิ ดินมันสิเละเขาต้องซอย นี่ค่ะนี่สิค่ะ เนี่ยเขาต้องขัดลงมา เพราะว่าอยากให้มันอยากให้เขาใหญ่บ่ใช่อยากกินมันหน่อยอยู่ไม่ได้ ฝนบ่ตกก็แห้งแห้งสงสารต้นไม้ อันนี้คือฝนตกดี น้ำทาอุดม อันนี้ก็ค่ะมาเล่นน้ำ เขาสิไหวท่วนน้ำค่ะ ลักษณะว่าจะไหวท่วนน้ำขึ้นมา อืม อ่ะ สายยางอันนี้มาเล่นน้ำ เขาสิไหวท่วนน้ำค่ะ ลักษณะว่าจะไหวท่วนน้ำขึ้นมา อืม เพราะว่าอยากให้มันอยากให้เขาใหญ่บ่ใช่อยากกินมันหน่อยอยู่ไม่ได้ ไหวท่วนน้ำขึ้นมาแล้วบัดนี้ บัดนี้พ่อน้ำลดลงไปว่าใดบัดนี้ติด ต้องมาซอยจับให้ลงไป สีมาเล่นน้ำ เขาสิไหวท่วนน้ำค่ะ ลักษณะว่าจะไหวท่วนน้ำขึ้นมา อืม ประมาณสองสามเมตรนะหากินเขาหากินไกลอยู่ เพราะฉะนั้นปลูกไกลบ้านบ่ได้ บ้านพังหมดละค่ะ ก็เลยปลูกก็เลย ฝนบ่ตกก็แห้งแห้งสงสารต้นไม้ อันนี้คือฝนตกดี น้ำทาอุดม อันนี้ก็ค่ะ สายยางอาจประมาณสองสามเมตรนะหากินเขาหากินไกลอยู่ เพราะฉะนั้นปลูกไกลบ้านบ่ได้ บ้านพังหมดละค่ะ ก็เลยปลูกก็เลย ตรงนี้จะเป็น น้ำ มองต่างๆมันจะไหลมาร่วมกันเนาะค่ะมันจะลงไปสระ บ้านนี้มันจะเป็นหมองที่ปลา ปลาคอนะคะ กั้งห่มมาอยากให้เพื่อนเห็น ก็ฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคันฝนไม่ตกก็เป็นอีกแบบนี้ว่าหักไหมค่ะนี่ เห็นยังไหลไปได้ตรงปล่อยให้เขาค่อยๆไหลไปเอา ต่อหักต้น ลำชา หลายเมตรเด้ค่ะนี่ ประมาณสองสามเมตรนะหากินเขาหากินไกลอยู่ เพราะฉะนั้นปลูกไกลบ้านบ่ได้ บ้านพังหมดละค่ะ ก็เลยปลูกก็เลย หนึ่งช่อ ช่อที่สองอยู่ไหนเมื่อกี้นี่เห็นอยู่นี่เด้ ต้นจำปีแขะค่ะนะ ย้ายมาจากบ้านใหญ่แล้วค่ะมาไว้นี่ ที่บุญมันก็สูงถ่วมสีมาเล่นน้ำ เขาสิไหวท่วนน้ำค่ะ ลักษณะว่าจะไหวท่วนน้ำขึ้นมา